สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับ พอดีผมไปสั่งของมาจาก lazada นะครับ เป็นเครื่องบิน MG 802 ลำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาประกอบให้ชมคร่าวๆนะครับ ว่ามีวิธีการประกอบยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยประกอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของให้มาครบนะครับ สองชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามันจะเสียหายหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นเอ่อสติกเกอร์นะครับ สำหรับแปะลายนะครับ โอเค อันนี้เป็นปีกนะครับ ปีกค่อนข้างที่จะอ่อนเลยนะครับ ลำนี้คือเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับ ลำนี้ปีกก็ประมาณ แปดสิบเซนติเมตรครับผม เป็นโฟม epo นะครับ นี่ครับ ความอ่อนของมันนะครับ ไม่คิดว่ามันจะอ่อนขนาดนี้ด้วยนะครับ อันนี้ในส่วนของลำตัวนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ให้มาสองชิ้นนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะใช้กาวประกอบนะครับ อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ของในตัวลำทั้งหมดนะครับ ก็จะมีพวกล้อ พวกฮอน แล้วก็แท่นมอเตอร์นะครับ อันนี้ใบอะไรไม่รู้ อ่านไม่รู้เรื่องครับ อันนี้เป็น elevator นะครับ นี่มาทั้งคู่เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกคาร์บอนแล้วก็ขาล้อลวดในตัวลำนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้องานของโฟม epo แบบใกล้ๆดูนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับผม คือเป็นโฟม epo นะ แต่ว่าความแข็งแรงเนี่ย มันสู้พวกตัว เอฟ สาม เอ ไม่ได้นะครับ เป็นโฟม epo แต่ว่ายังมีความอ่อนนุ่มอยู่นะครับ ไม่ถือว่าแข็งแรงนะครับ คือสั่งมารู้สึกว่ามันน่าจะ เขาเรียกอะไรอะ คือตั้งความหวังไว้มากกว่านี้ครับ แต่ว่าได้ในสภาพนี้ก็ เลยรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Airfoil ครับผม เอ่อส่วนแท่นมอเตอร์นะครับ เขาให้มาสองชุดนะครับ ก็เผื่อเปลี่ยนเผื่อแตกประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ พอใส่แท่นมอเตอร์ไปก็จะประมาณนี้ครับผมแต่ว่าต้องใส่มอเตอร์ก่อนนะครับเพราะว่า ต้องร้อยสายลงมาด้านล่างตรงช่องนี้ครับผม นี่ครับ ส่วนการประกบกันนะครับระหว่างลำตัวทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ประกบติดกันพอดีเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ติดกาวนะ ยังไงเดี๋ยวเรามาติดแท่นมอเตอร์กันก่อนแล้วกันนะครับ มอเตอร์ที่ใช้ในลำนี้นะครับผมจะใช้มอเตอร์ สองพันสองร้อย เค วี นะครับแต่ว่าใช้แบตเตอรี่แค่สองเซลล์นะครับส่วนการติดตั้งเนี่ยก็จะใช้น้ำยากันคลายนะครับยึด การร้อยสายมอเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับต้องร้อยลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็มีแท่งคาร์บอนยึดมอเตอร์คั่นไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของการติดกาวนะครับผมก็จะใช้กาวยูฮูหลอดสีเขียวนะครับก็เป็นกาวติดโฟมปกติที่เราใช้กันอยู่นะครับทาไประหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวลำครับผม speed ที่ใช้ในลำนี้นะครับผมใช้ speed ห้าสิบ แอมป์เลยนะครับเพราะว่ามันมีแต่ speed นี้ที่เหลืออยู่นะครับก็เลยใช้ของที่เหลือไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปีกนะครับที่ปีกตัวนี้นะครับก็จะมีแป้นไม้เอาไว้รัดยางนะครับก็ทำการทากาวติดได้เลยนะครับลำนี้ยึดปีกไม่ได้ขันน็อตนะครับใช้การรัดยางนะครับ อันนี้ช่องด้านล่างนะครับ ก็เอาไว้รอใส่ servo ครับผม ด้านล่างของปีกนะครับก็จะมีแท่งคาร์บอนมาให้ด้วยนะครับแต่รู้สึกว่าจะเป็นคาร์บอน ประมาณสี่มิลได้นะครับเส้นไม่ใหญ่มากแต่ว่า ต้องดามเพิ่มนะครับเพราะว่าใส่คาร์บอนเข้าไปแล้วเนี่ยปีกยังอ่อนอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ทำการประกอบติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับอันนี้ให้ดูรีวิวรอบๆตัวลำไปก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ พอประกอบดูแล้วมันก็สวยดีนะครับแต่ว่ามันยังอ่อนอยู่ดีนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ให้มาผมรู้สึกว่ากาวมันจะไม่ค่อยจะเหนียวสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็พอแปะได้นะครับแต่ว่าไม่ถือว่าเหนียวนะครับ ตามจริงแล้วเนี่ยไม่แปะน่าจะดีกว่านะครับมันน่าจะร่อนง่ายอยู่นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ ส่วนราคาของลำนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาจาก lazada นะครับ ส่วนค่าส่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยค่าตัวลำกับค่าส่งก็ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ สมราคานะครับ ถ้าไม่ติดตรงที่ว่ามันอ่อนตรงเนี้ยนี่แหละ อันนี้คือปัญหาของมันนะครับ ส่วนสินค้าก็ส่งจากจีนนะครับ ลำนี้ก็ประมาณ เจ็ด วันนะครับ ได้ของนะครับ ลำนี้ไม่มีชุดไฟมาให้นะครับ มอเตอร์กับ speed ที่เห็นไปในต้นคลิปนะครับ เป็นมอเตอร์กับ speed ของผมเองนะครับ ลำนี้ไม่มี servo มอเตอร์หรือว่า speed มาให้นะครับ ต้องซื้อแยกเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับการประกอบเครื่องบิน MG 800 ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งตาม Shopee Lazada มีหมดนะครับ ก็ลองดูครับว่าสมควรที่จะซื้อหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ซื้อมาเล่นก็ติดบ้านไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผม ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวหาอะไรมันๆมาให้ชมกันนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ